ได้ยินเสียงพระสวดอยู่จ้า อืม อืม นี่แหละที่เราเฝ้าอาหารเนาะมันจะมีนี่แหละไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะ ไอ้เจ้าตัวดำๆนี่แหละนะดาวดาวสวัสดีจ้า ดาวดาวอยู่ภาคใต้เนาะ ทำไมต้องได้เฝ้าภัตตาหารรอพระเนาะ เพราะมันมีนี่แหละนะ มีเจ้าตัวดำๆสาธุ มีเจ้าตัวดำๆนี่แหละมันถ้าเราเผลอมันก็จะเข้าไปกิน
ยาติโกภควาสัมมาโตภวะจตารโนติยตาจาปาราติกาติทิโตวิสุโตนังมิสยตุวจาตาตเตวะติโมสาโหกรณโยอาเตสารโพสังฆปนังตุสัพพตังวิมันตนังสารปตโพนาทิกังปาติปานิตัง ปังสุกุรติวรังมิสยตุปจาตาจติโยวะติโมสาโหกรณโยติเลสลาโภ
อืม
โกภกปฏิสังโตชยังสัพพนังสานังคังคัง ลุกขโมลเสนาสนังมิสยตุปจาตาจติโยวะติโมสาโหกรณโยติเลสลาโภสัพพิปฏิตังเตตัมมตุภานิตัง
บ่มีสาด
โอปาสัมปเนภิกุนังภิกุโนตโรเสติโมตมะโตติรจานังติโยวิปุโต
สาดเขาหลายต่อกันหมดล่ะ ต่อ
สิเฮ็ดบุญก็บ่มีสาดปูเนาะ
โรสโมปุเจริจติสัตตโมโหติสัตต โย
นะ
เสยตปิมะปุริโสติสัจโนปุจจเจริติโยสุโหปุ
สิได้เข้าวัดสร้างปู
โอ้
สัง
ย
ตวะสมโนโหติสัตโยตันเตยาวะติมังกรณียา
สิบูชาเอา เอาเงินเฮ็ด
มันบ่ได้แล้วฮอดซ้ำ
โอปาสัมปเนภิกุนาภิกุ
ไป
คันคือว่า
เสสัตโตสัมปติตาตังปภายายโยสมโนโหติสังวติตังโยสัมมโนโหติสัตโย
บ่ได้ประมาณสิ อยู่เฮือนน่ะมันบ่มีจักผืนเลย พิจารณาให้เด้อ
เสยตปิ
เบิ่งก่อนเออจ้า
มะมะสโรเสยตปิมะปะโรปะโรปะรังสตายาอิกุนังวติสังวติ
เบิ่งก่อน
บัดใด
โยสมโนโหติ
นั่งคือได้คือสาดได้
โยตันเตยาวะติมังกรณียา
บ่มีสาดสิปู
โอปาสัมปเนภิกุนังสัตตปะโตวิสุตาปะโตโตมาโตโปจตุปภายาอิปุจติโยติตาโปติสมโนโหติสัต
อัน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 แค่หม่องให้พระนั่ง สวดมนต์ได้แล้ว กำลังเฮ็ด เฮ็ดเป็นตั้งผาสิงพร้อมแล้วเฮ็ดเป็นไม้ไผ่พร้อมอยู่
โย เสยตปิมะ เสยตปิมะปุริสุตโรจาตันติกาโหติอุปุจติกามุติตาโรตวะสมโนโหติสัตโยตันเตยาวะติวมังกรณียา
มีหม่องพระนั่งแต่ว่าหม่องเฮา นั่งทางใต้ ตากฝน บ่มีสาดค่ะ
โอปาสัมปเนภิกุนังสัตตโมสัตโตสัมมาโตจาการิสมาธิวิสุปุ
คันบ่ได้อีหลีก็สิบ่ได้มายืมบ่ยืมสาดวัดไปปูเอา
ยืมก็ได้
สัตตโตสัตตโต
อืม
สุปริสัตโมตวะสมโนโหติสัตโย
แต่ว่าก็อยากได้มีแน่จัก เก้าผืนสิบผืน
เสยตปิมะสโรมัสตะปิโตติโยสุโตมัสตโรสัตโตสัตปะโมปุตวะสมโนโหติสัตโยตันเตยาวะติมังกรณียันต
ไปสอบเบิ่งในตู้บ่บ่เหลือจักว่าไปทางใดเบิด แต่เก่าว่าอยู่ในตู้ก็มีอยู่มัน ช่วงหนึ่งให้คนิเซาคนหยังเขาก็สิลักเอาออกไปบ่จัก
อืม
บ่เห็น บ่มีสาด
โอ้ยมันบ่มีเด้อคันคนเช่าของอยู่ในเรือนหั่น
เออ ขนาดถ้วยซ้ำก็เหียหม้อ
ซ้ำ อืม อันเขามาเซาเฮือนข่อยอันร้านม่วงสื่อสาบาง
อ่าอ่าอ่า
โอ้
แม่นอีหลีว่าติอันเฮาเอาไว้ใส่กุญแจไว้ก็บ่เหลือ
ย อืมใส่กุญแจไว้ก็บ่ยั่งเขางัดกุญแจเอาจนได้
เขามีวิธีเอาว่าติ งัดเอาเลย
จนว่าตู้เพตู้พังหมด
เอ่อ อันนะให้เขามาเซาพวกสร้างเขามาเซาตอน ตอนที่ว่ามาเฮ็ดเฮือนหลังหลังปูนทางนี้ เขาไปเซาทางขวา
อืม
เห็นได้บาดนี้ <laughs> หม้อก็เอาไปถ้วยซ้ำก็เอาเหลือแต่ตู้เปล่าๆสาดกระเบิด
เออ หมออิหยังก็บ่ยั่ง
ผ้าห่มผ้าตุ้มเออเขาเอาเด้อ
เสื้อผ้านั่นเสื้อผ้าซุ่มเสื้อผ้าซุ่มเขาห้องอุ่นเขาเก็บไว้เก็บไว้เขาพับไว้พับไว้โอ้ยจนว่าย่างเขาเอาไปนุ่งหมด
อืม ค่ะขอบคุณทั้ง เออขอบคุณค่ะมังกรมังกรมาบ่นี่ เบิ่งเอาเด้อโบสถ์น่ะมังกร นี่แหละพระนุบวชอยู่ในนั้นแหละนะ แต่ว่าเพื่อนบวชเสร็จแล้วพระนุนะครูบานุนะกลับไปแล้วนะ กลับไป กลับไปจำวัดนะกลับไปนอนหั่นละอยู่พูนวัดห้วยบง บ้านสฤษี อำเภอบ้านม่วงตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงนี่แหละเนาะ ว่าทำไมแม่เพียรยังไม่กลับเนาะแม่เพียรรอถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์อยู่ เพราะว่าป้าท้ายบ้านย่าอาชิเนาะป้าสา ป้าแตนเขาทำอาหารมาเยอะเลยนะไว้รอถวาย
แม่นไผคือฟังคือเว้าหลายเธอแท้แม่นไผ
พระครู
แม่นไผคือเว้าได้เว้าให้ฟังหลายเธอ
อันนี้บ่ มันก็สิมีคนอื่น ถามมาเรื่อยๆมันก็สิไหลลุดๆๆคือในทีวีนี่ เขาเอิ้นไลฟ์สดอันนี้ <laughs> ไลฟ์สด เจ้าก็สิมาถามว่าบวชแล้วหรือบ่คือบ่ไปบวชจังซี่นะ บวชแล้วแล้วจนเพิ่นเมื่อแล้ว
ยะถาวาริวะหาปูราปะริ
มาดิ อย่าตายแล้วดิ
สาคารัง
อืมนบมือนบมือ
โนทินังเปตานังอุปกัปปติ
อืม อืม
โตสุมังคปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโสอัตถโตสุขิโตวิโรโน พุทธศาสเนอโร สุขิโตโห หิสหสัพเพหิยาติภิโตอัตถโตสุขิโตวิโร พุทธศาสเนอโรโคสุขิ โต โหหิสาสะเตหิยาติปิโสอะระหะโตสุขิโตวิโร พุทธศาสเนอโรโกสุขิโตโหหิสาสะเตหิยาติ
สาธุสาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มีแต่คนปานนี้ก็แห่งมันสามบ่
หืม
สามสี่คนนี่แหละมันบ่บวช
นี่บ่ มี ประมาณห้า
ประมาณห้าบ่
<laughs> เออ สงสัยสิหากับนาคบ่
ที่ว่าง ที่ว่างนี่ล่ะ
เออหากับนาคเนาะเอา ยืนหันกับมีผู้ชาย อีกมีผู้หญิงอีก สอง สามสี่หากับนาคนั่นแหละหกกับเด็กน้อยมีเด็กน้อยพร้อมผู้หนึ่งตัวน้อย เขาหูจักเฮาอยู่เด้ ยายนั่นยายว่าเอาคุณหมอไปอยู่ไส เกษียณแล้วคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
เออใจส่วนอันนี้น่ะ
เออยายส่วนแล้วว่าขึ้นฮอดอยู่เด้อว่าซั่นบ่เห็นหน้า ก็เลยว่าเอาเก็บเนื้อเก็บตัวตัวเกษียณแล้วสิไปยุ่มย่ามวุ่นวายบ่ได้เด้เขาสิว่ามากวนหน้าอยากดังหยัง <laughs> อันนี้เพิ่นลงมาแล้วเด้ เพิ่นสิย่างมาทางนี้บ่น้อให้ใส่บาตรบ่น้อ
เพิ่นก็บ่ย่างมาแล้วเนาะเพิ่นก็สินั่งถ่ายอยู่ เอ้า เนี่ยพออันนี้ก็มาอยู่เนาะซั่นเนาะ
ไผ เบิ่งดู จังว่าคือบ่ลึงหน้าก็มีค่ะ เพิ่นสิบ่ชวนสันเขาอยู่นี่อยู่บ่
เนี่ยปากกา
<laughs> บ่ชวนสันเขาอยู่นี่อยู่บ่ค่ะ
โอ้ ก็บ่แอมยังบ่ได้เมื่อตัวซั่น
เออย่างอยู่เด้
อ๋อ
อันเด้
เป็นห้า
นี่ละองค์ที่สองนี่ละ
หกเจ็ด เอออันนี้ล่ะ
องค์ที่สองแล้วน้องถามว่าผู้ใด
นี่ล่ะผู้บ่แอมหั่นที่เดไปอยู่วัดห้วยบงแล้วอันนั้นน่ะ
โอ้เพิ่น เออสิไปอยู่ครูบานุสิไปอยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะอืม อนุพงษ์ชื่อว่าอนุพงษ์
เนี่ย
โอ้เขาไปเพิ่นหิวข้าวที่เขา
เฮ็ดจังไดบาดนี้สันเข่าบ่
เออ ได้จัดไว้อยู่บ่
บ่แล้ว
บ่จัดก็บ่เป็นหยังสั่น
<laughs> แต่งเลยเลย
บ่มามาเบิ่งคันบ่ทันได้จัดก็สิบ่ได้กัน
สันกะสันตัวหิมะ
สั่งเลยเนาะข้าวเดียวเนาะ
มาแม่ตู้
มาสั่น
จัดข้าวเดียวเท่าแล้ว
ลุงตั้งเพิ่นเอา
อืม
คันบ่สั่นก็สิมือว่าซั่นเหรอเอาเอาไปเอาบ้านแล้วเอา
จัดเลยแล้วที่ อืม โอ้บ่แม่นหน่อยหน่อยตัวนี้
โอ้ยยังไงเขาได้กินกับกิน
อืม สิเมื่อวัดห้วยบงน้ำก็มีบ่คะหน่อย
ครับไปแล้ว
อ๋อค่ะ
พระอาจารย์แอม
พอดีอั่นไอ้ก็ครูบานุไปก็สิไปอยู่ห้วยบงสรศรีพุ่นแหละ
อยู่อยู่กับพระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์แล้วอยู่หันกับเน้นบอกกับผู้อื่น
อืม
กับมีไปจี้เรา
มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้หมานเนาะมีเณรมาบวชสองโอ้มีนาคมาบวชสอง
ครับ
บวชเป็นพระ จังว่าเพิ่งเพิ่งอยากไปฟังเพิ่งอยากไปกราบเพิ่งอยากมาเฝ้าภัตตาหารยันเดอะด็อกนี่ล่ะนี่หลายแท้นี่
นอนหลายบ่
เออย่านมันกระโดดขึ้นไปอั่น <laughs> จัดการก่อนต้องมาเฝ้าสองคนกับแม่เคน เฝ้าไว้เฝ้าไว้ บุญตีเพนแล้ว อืม อืม โอ้อย่าเฮาอย่าเฮา
มีอยู่มีอยู่
มีค่ะน่ะ
นี่ออกกำลังแต่ง
หลายอยู่เพิ่นเพิ่นเอามาไว้ก็เลยพากันลงมาเฝ้าไว้ <laughs> ญาติ
จังโมงพัดหวานเที่ยงบ่เที่ยงครึ่ง
คุยกับพ่อครูเลย
บ่
ได้มื้อเอามื้อแน่นอนเหรอบ่
ได้มือแล้วนะ
ถามถามคุยกับพ่อครูถาม
สองคนว่า อ่ะ เป็นจังไดเพิ่นจังสิมาเนี่ยเพิ่นกำลังคุยอยู่
เป็นอินฟูบ่เดี๋ยวนี้
คุยกับผม
โอ้ยคืออยากเฟียแท้เป็นมาเฟียบ่เฮ้ย
เออ
ได้คนติดตามเยอะไหมคุณยาย
เออ เป็นมาเฟียบ่
คุณยายบอกได้หมื่นสี่แล้ว
โอ้ได้ได้รายได้นะมีราย
ฮะ
อ่าอ่า
ได้หรือยัง
โอ้ยหูจังสี
ได้รายได้แล้วสองสามเธอแล้ว
ว้า
หูจังสีเอามาให้อีกสองตัวแล้ว
ได้การ
บ้านโพไซอ้วนอ้วนงามขนาดมานะ
มันมันนั่นจีบมาแม้ตัวนี้
อ๋อ
เพิ่นให้เอามาสองตัวบ่
ตัวเดียว
อ้วนตุยหนุ่ยอยู่เนาะ
ตัวมัน มานอนขึ้นเบิ่งโอ้ยกูสิสร้างภาระให้เจ้าของบ่
บ่มาก
โอ
วะ
้
มาแม่บ่มาก
ยเพิ่นนะ
ก็เลยบ่เอามา หมามันมีสี่ตัว เราก็ให้เอามาเป็นคู่แล้วเว้า
ขอลงก่อนนะนี่ค่ะ นี่
โอ้คือคือฮอดครูบาโจอี้อยู่เอาเป็นครูบาอี้บ่วะ
ครูบาหลานนะนี่นะ <laughs> ครูครูบาตองครูบาหลานนะแม่เพียรมีหลานเป็นพระนะ <laughs> ยังอยู่ แม่เพียรมีมีหลานเป็นพระนะ นี่เพิ่นเฝ้าอยู่วัดนี้ก็เลยเฝ้าวัดตาหารกลัวเดอะด็อก กลัวเดอะด็อกมาอันรับประทานก่อนนะต้องเฝ้าโอเคสวัสดีบ๊ายบาย
ฮะ เออเออเออ นี่เด้เข้าทางนี้ก็ได้นี่ห้องน้ำนี่
คุยคุยกับเพิ่นว่าแนวใดก็เราคุย
เอาบ่ถามบ่มือเพิ่นว่าอยากเฮ็ดบุญมื้อนั้นมื้อนี้ยายก็บอกเพิ่น
เนี่ยตรงไปทางหลังนี่นะ
อืม
จานบุญมาว่าต้องไปส่งเล่ามื้อนี้
อืม
บอก
ไปส่งมื้อแรก
อืม
ถามยายเกณฑ์เบิ่งนิมนต์เลย
ให้เราไปงานต่อ
อืม
บ่ได้คุยกันกับยายเกณฑ์ว่าแต่เรื่องงาน
คุยคุยแล้วคุยจนฮอดสี่
การถนอมจะมาบอกให้ผมไปส่งครูบา
มันดน ดนปานใดแล้วเนาะเราไป
กุมภาพุ่นฮะ
ก็ครูบากอก
เราไปปีกว่าแล้วเด้เนาะ
อันเดือนมีนาก็ครบสองปี
เนาะ
วันนี้คันสิเอาเดือนมีนาย่านมันฮ้อนถึงย่านฝนตก
มาเดียวคุ้มค่าเลย
ก็เลยเอายับมากุมภานี่แหละ
สองมือคุ้มค่า
ครับ
มันก็หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน
เลย
คือว่าใกล้อยู่ได้ล่ะเนาะไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
มานี่ก็สองไปพุ่นก็สอง
คันมาเนิ่นๆจั่งซี้พระครูเลยจึง
ไปสองรอบสามรอบ
จั่งได้พระครบ
สามรอบก็คุ้มเลย
อืมอืม
พระครูเพิ่นงานหลายยาย
กลับไปไปสามเดือนเลย
อืมต้องมาจองมือไว้เนาะ